มีท่าที่สำคัญได้แก่ การรำไหว้ครูท่าส่องเมฆและท่าไต่เมฆ ซึ่งเป็นการรำลึกถึงครูเมฆครูมวยบ้านท่าเสา ที่ได้ถ่ายทอดวิชามวยให้แก่พระยาพิชัยดาบหักนั่นเอง การรำไหว้ครูดาบของสำนักดาบพิชัยรณยุทธมีลีลาของท่ารำและแม่ไม้ที่อ่อนช้อยสวยงาม แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเข้มแข็งน่าเกรงขาม ศิษย์ของสำนักดาบพิชัยรณยุทธทุกคน จะเริ่มต้นเรียนรู้ขั้นพื้นฐานก่อน คือการรำไหว้ครูพรมนั่งดาบมือเดียว เมื่อเกิดความชำนาญคล่องแคล่วและถูกต้องตามตำราของสำนักแล้ว จึงจะได้รับอนุญาตให้ได้เรียนในขั้นที่สูงขึ้นต่อไป ตามพัฒนาการในการเรียนรู้ของศิษย์แต่ละคน เช่น การไหว้ครูพรหมยืน ตลอดจนการต่อสู้ด้วยอาวุธต่างๆ เช่น ดาบมือเดียว ดาบสองมือ ดาบโล่ ดาบดั้ง ดาบเขน เป็นต้น ศิลปะการต่อสู้ของพระยาพิชัยดาบหัก เป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีการผสมผสานศาสตร์การต่อสู้ทั้งเชิงมวยและเชิงดาบเข้าด้วยกัน ซึ่งเป็นศาสตร์การต่อสู้ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของพระยาพิชัยดาบหัก ยังคงมีการสืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบัน โดยอาจารย์สิบตำรวจตรีดุสิตชาวนปรีชา ซึ่งเป็นทายาทของพระยาพิชัยดาบหัก ที่สืบเชื้อสายมาในสายสกุลชาวนปรีชา ได้จัดตั้งสำนักดาบพิชัยรณยุทธขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2512 เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบทอดวิชาดาบพระยาพิชัยดาบหักให้คงอยู่เป็นสมบัติของแผ่นดินไทยสืบไป ปัจจุบันสำนักดาบพิชัยรณยุทธอยู่ในความอุปถัมภ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ Uttaradit โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์หัสดินชาวนะปรีชาเป็นอาจารย์ใหญ่ และมีสำนักที่เป็นสาขาสองแห่งคือ สาขานครชิคาโกสหรัฐอเมริกา และสาขาพิชัย โรงเรียนพิชัยจังหวัด Uttaradit การแสดงชุดสืบศิลปะการต่อสู้ร่วมเชิดชูตำรามวยพระยาพิชัยนี้ใช้นักแสดงจำนวน 750 คน จากสำนักดาบพิชัยรณยุทธมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ สำนักดาบพิชัยรณยุทธสาขาพิชัยโรงเรียนพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ อำนวยการฝึกซ้อมโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สิทธิชัยหานสมบัติอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ นางสุนันทาพานิชผลผู้อำนวยการโรงเรียนพิชัย ควบคุมการฝึกซ้อมและถ่ายทอดศิลปะการรำดาบและฟันดาบโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์หัสดินชาวนปรีชาอาจารย์ใหญ่สำนักดาบพิชัยรณยุทธซึ่งเป็นทายาทผู้หนึ่งของพระยาพิชัยดาบหักในสายสกุลชาวนปรีชา
พวกเรามารวมกันแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 Uttaradit Games Uttaradit Games เกมชิงชัยเยาวชนไทยใครเป็นหนึ่งวันข้างหน้าที่จะมาถึงคือเกียรติยศรวมทีมชาติไทย มิตรภาพและน้ำใจคือหลักชัยของการกีฬา Uttaradit Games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  ครั้งที่ 27 เชิญเยาวชนใจเพชรก้าวเข้ามาชิงชัยใน Uttaradit Games
ท่านผู้ชมครับนี่คือการเปิดตัวมัสคอต ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันในครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่นะครับมัสคอตนั้นชื่อจ้อยนะครับเป็นนักกีฬาที่แข็งแรงมีความซื่อสัตย์รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและที่สำคัญคือมีความรักความสามัคคีด้วย
And just now was the official opening for our mascot for this tournament. This, of course, is Joy, and a sportsman who knows a lot about sportsmanship and friendship, which underlines the success in this tournament.
และบัดนี้กองทัพนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จากทั่วประเทศพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่พิธีเปิด Uttaradit Games อย่างเป็นทางการ
And now all the participants are ready for the official parade.
จากมิตรภาพและน้ำใจ คือหลักชัยของการกีฬา นับเป็นความงดงามของเหล่านักกีฬาและเจ้าหน้าที่จากทั่วทั้งประเทศ ที่พร้อมจะก้าวสู่พิธีการเกียรติยศ ของพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 ประจำปีพุทธศักราช 2554 Uttaradit Games ณ บัดนี้
และขบวนแรกที่ก้าวเข้ามาคือขบวนป้ายการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 ประจำปีพุทธศักราช 2554 Uttaradit Games ครับ
Please welcome the first banner, which is the official banner for this year's National Youth Games.
และที่ตามมาด้านหลังนั้นคือป้ายคำขวัญของการแข่งขัน Uttaradit Games ในครั้งนี้นะครับซึ่งคำขวัญของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 Uttaradit Games ก็คือมิตรภาพและน้ำใจคือหลักชัยของการกีฬา
The official quote for this year's National Youth Games, as I mentioned earlier for our viewers at home, underlines the importance between friendship and sportsmanship.
คำขวัญประจำจังหวัด Uttaradit นะครับเหล็กน้ำพีลือเรื่องเมืองลางสาดหวานบ้านพระยาพิชัยดาบหักถิ่นศักดิ์ใหญ่ของโลก และที่ตามมาก็คือขบวนริ้วธงชาติซึ่งถือเป็นจุดศูนย์รวมของคนไทยทั้งประเทศ
As you see on television, it's the different flag march for this year's tournament, with the national flag and the flags for the tournament, as well as the provincial flag.
พวกเรามารวมกันแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 Uttaradit Games Uttaradit Games เกมชิงชัยเยาวชนไทยใครเป็นหนึ่งวันข้างหน้าที่จะมาถึงคือเกียรติยศรวมทีมชาติไทย มิตรภาพและน้ำใจคือหลักชัยของการกีฬา พ่อพิชัยดาบหักผู้จงรักต่อสถาบันคนไทยล้วนนับถือท่านในความกล้าหาญ เขื่อนสิริ
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหนูน้อยเยาวชนเมือง
ถิ่นสักเครื่องเหล็ก
Uttaradit ในวันนี้
เมืองลางศาสตร์
ที่พร้อมจะเป็นเยาวชนที่ดีในวันข้างหน้า
ศิลาอาจคือแหล่งท่องเที่ยวที่เราภูมิใจ
ด้วยสีสันและความน่ารักจากโรงเรียนอนุบาล Uttaradit ภายใต้การอำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการดร.
หลานพระยาพิชัย
ธำรงน่วมสิริครับ
จงร้องชัยโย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  ชัยยะมานะชิงชัย ชัยโย ชัยยะมานะชิงชัย สู้กันด้วยน้ำใจ เลือดไทยเรานักกีฬา แม่สาวน้อยนักแล ส่งใจกับรอยยิ้มมาให้มวลหมู่นักกีฬา พากัน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเด็กๆจากโรงเรียนอนุบาล Uttaradit อีกครั้งหนึ่งครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้แก่นักกีฬาทีมจากจังหวัดแรกนะคะกระบี่ค่ะ
ส่งใจกับรอยยิ้มมา
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายประสิทธิ์โอสถานนท์
ให้มวลหมู่นักกีฬา
หัวหน้านักกีฬาในวันนี้นะคะคือนายสมเกียรติกิตติธรกุลค่ะ
พากันกระชุ่มกระชวย Uttaradit Games
จังหวัดกระบี่นะครับคำขวัญของจังหวัดนี้ก็คือ
Uttaradit Games
กระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก ตามข้อมูลนั้นส่งนักกีฬาเข้าร่วมทำการแข่งขันเป็นชาย109คนหญิง94คนรวมทั้งหมด203คนครับ
Uttaradit Games ครั้งที่ 27 เชิญเยาวชนใจเพชรก้าวเข้ามาชิงชัยใน Uttaradit Games
ต่อมาเป็นนักกีฬาจากกรุงเทพมหานครค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรหัวหน้านักกีฬานายทวีศักดิ์เดชเดโชค่ะ
คำขวัญของจังหวัด
พวกเรามา
หรือว่าคำขวัญของกรุงเทพมหานครนะครับก็คือ
แข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่
ช่วยชุมชนแออัด ขจัดมลพิษแก้ปัญหารถติดทุกชีวิตรื่นรม
27 Uttaradit Games
กีฬาเยาวชนแห่งชาติในครั้งนี้นะครับ
Uttaradit Games ชิงชัยเยาวชนไทยใครเป็นหนึ่ง
ตามข้อมูลที่ส่งเข้ามานั้นกรุงเทพมหานครส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันเป็นชาย
วันข้างหน้าที่จะมาถึงคือเกียรติยศ
372 คนหญิง 330 คนรวมทั้งหมด
รวมทีมชาติไทย
702คนครับ
มิตรภาพและน้ำใจคือหลักชัยของการกีฬา พ่อพิชัยดาบหักผู้จงรักต่อสถาบันคนไทยล้วนนับถือท่านในความกล้าหา
ตามมาด้วยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ญ เขื่อนสิริ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัด
ถิ่นสัตว์เมืองเหล็กน้ำพีเรื่อง
นายณัฐพลวิเชียรเพริศ
เมืองลางสาดเยี่ยมพระแท่น
หัวหน้าคณะนักกีฬานายชาญวิทย์อินสว่างค่ะ
ศิลาอาจคือแหล่งท่องเที่ยวที่เราภูมิใจ
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญเมืองหนึ่งของประเทศไทยครับ
หลานพระยาพิชัย จงร้องชัยโยชัย
คำขวัญของจังหวัดนี้คือแคว้นโบราณด่านเจดีย์มณีเมืองการสะพานข้ามแม่น้ำแควแหล่งแร่น้ำตกส่งนักกีฬาเข้าร่วมเป็นชาย60คนหญิง102คนรวมทั้งหมด
ชัยยะ ชัย ชัยยะ สู้กันด้วยน้ำใจ
162คน
เลือดไทยเรานักกีฬา แม่สาวน้อยนับแล ส่งใจกับรอยยิ้มมาให้มวลหมู่นักกีฬา พากันและกระชุ่มกระชวยพากันกระชุ่ม
ต่อมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนายวิโรจน์จีวรังสรรค์หัวหน้าคณะนักกีฬานายปรัชญาจินจันวงศ์ค่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจังหวัดนี้คำขวัญของจังหวัดก็คือเมืองฟ้าแดนยางโปงลางเลิศล้ำวัฒนธรรมภูไทยผ้าไหมแพรวาผาเสวยภูพานมหาทานลำปาวไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี ส่งนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมด42คนเป็นชาย20คนและหญิง22คน
ชัยยะมานะชิงชัย สู้กันด้วยน้ำใจ เลือดไทย